สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นวันว่างของผมอีกวันนะครับ ผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น ไก่แจ้นะครับ โครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีสวยนะครับ อันนี้เป็น ลูกเพาะนะครับของ เจ้าบากนะครับ หมูมิดบินนะครับ เขาหรือลั่นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่อยู่ในสุ่มนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมนำเข้านะครับ เป็นสายมาล่อนะครับ ก็จะเอามาเล่นนะครับ ผม มาดูนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะเอามาลองนะครับ เพราะว่าไก่สองตัวนี้ก็เป็นไก่ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับมาล่อตัวนี้พอเห็นแววนะฮะ เพราะก่อนเอามาก็มีคลิปให้ดูนะครับ คลิปที่เจ้าของเขาปล่อยเป็นมาล่อยาวนะครับ วิ่งนะครับ แบบประมาณว่า วิ่งให้เหนื่อยแล้วก็เลียให้ล้มนะครับ นี่นะครับ เป็นมาล่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าแจ้ที่บ้านนะครับ โครงสร้างดีนะครับ เป็นไก่สวยนะครับ โครงสร้างดีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแววกันนะครับ เห็นกำลังคึกอยู่ช่วงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ผมแล้วก็อีกตัวนี้นะครับ ที่เพื่อนๆจองไว้นะครับ จองไว้ปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้ไปนะครับ เป็นแจ้นะครับ เป็นไก่แจ้จุกนะครับ ส้มสวยงามตัวนี้นะครับ มีเหลี่ยมมีลีลาถดถอยนะครับ แต่มีตำหนิ ที่หัวนะครับ ตัวนี้นะครับ มีตำหนิที่หัวนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอยชนอยู่ที่24แล้วนะครับ นี่นะครับ คึกอยู่นะครับรอยชนอยู่ที่24นะครับ หน้าตานะครับ สวยแล้วนะครับ ผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ สูงยาวเขาดีตัวนี้นะครับ27นะฮะ27 28นะครับ ตัวนี้ก็สู้ไก่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็มีคลิปไปบ้างแล้วนะครับ ผมแต่ตอนนั้นก็อาจจะยัง ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ